สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น obelisk Horus นะ ตรงนี้ฝั่งข้ามทอยเหรียญชนะครับ และให้เราเริ่มก่อนนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับแววซวยมาอีกแล้วนะ แต่ว่ามือแรกครับ คิดว่าถ้าไม่โดน hand trap เยอะมากเกินไปครับ คิดว่าน่าจะพอไปได้นะ เพราะอย่างที่เล่นมาหลายๆรอบครับ meta ดีนะ ถ้าเกิดเราตั้ง 68 ได้ครับ แล้ว 68 resolve อะโอกาสรอดจะสูงมากๆนะ ไม่ว่าจะเจอ deck อะไรก็ตามละมั้ง ก็ตรงนี้เริ่มก่อนนะครับเขาให้เราเริ่มเราก็เริ่มนั่นแหละ ตรงนี้เรามีโลมี field นะสบายๆแล้วมีไอ้นี่ด้วย เป็น Rainbow Bridge เม็ดหนึ่งครับ ใช้ลงไปเลย ก็ถ้าเกิดแบบพลาดพลั้งปุ๊บเนี่ย เดี๋ยว field เราก็ search เป็นไอทิ้ง search โลแค่แล้วก็ยัดอะไรก็ได้ แล้วก็ทิ้งคู่นี้ไปก็มือมันก็จะบวกเรื่อยๆเนาะ พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าไอเนี่ยมือก็บวกนะ ทิ้งปุ๊บได้ field แล้วก็ได้มาทิ้งใช่ปะล่ะ ไอ Energy Max ปุ๊บทิ้งปุ๊บก็ remove แล้วก็ search obelisk มา obelisk ทิ้งฟรีอยู่แล้ว ยังไงมือมันก็พอจะมีอยู่บ้างละมั้ง เอฟเฟกลงครับ ทิ้งเลย ทิ้งเป็น Rainbow Bridge ครับใบแรกนะ แล้วก็โม่ ตัวนี้ฝั่งข้ามเปิดเป็น Maxx C ครับ ก็ถ้าเป็น Maxx C ก็อาจจะลำบากนะแต่ว่ายังดีกว่าอุระระตรงนี้ เดี๋ยวเราปาอุระระตัด Maxx C ไปเลย ที่เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ไปต่อครับ Rainbow Bridge remove แล้วก็ search มา search field resolve ครับ search มา แล้วก็ search field แล้วก็ negate เป็น Maxx C ครับ แล้วก็ลงนะ โม่หนึ่งตัว ตัวนี้เราโม่ลิงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลิงโดดขึ้นมา ทีนี้จะค่อนข้างสบายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลิงยืนอยู่เงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้น และไอ้โลงในถูกทำลายปุ๊บเนี่ย ลิงไม่ได้เก็บโลงมาจ้าแล้วก็แปะใหม่อะไรอย่างงี้สบายๆนะ แล้วก็ไปต่อครับปัก field นะ ตรงนี้มอนยังไม่พอนะครับ เราฟาร์มมือก่อน ฟาร์มมือ ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ เอฟเฟกของ field ครับ search ฮอรัสหนึ่งตัวครับ แล้วก็ยัดหนึ่งใบนะ เราก็ยัดไอ้ม้านี่แหละ เผื่อไว้เล่นต่อใช่ไหมเพราะว่าไอ้ Rainbow Bridge นี่มันเหมือนจะอยู่ไหนนะ อยู่นี่ ใช่ไหมรีมูฟการ์ดใบนี้ แล้วก็ search Crystal Beast ครับหนึ่งใบ แล้วก็ field จาก deck ขึ้นมือนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเรายัดมาปุ๊บเดี๋ยวอันนี้ได้ แต่ว่าอันนี้ลืมไปนะ เพราะว่า list ใหม่ครับลด field เหลือ2นะ ตอนนี้เข้าใจว่าเหลือ3ก็เลยเออช่างมันละกันเพราะไงมันฟรีอยู่แล้ว แล้วก็ไปต่อครับ เอฟเฟกของไอทิ้ง search ลงครับ ทิ้งคู่กับโซนิตี้แม็กนะ จริงๆเนี่ยท่าเนี้ย เริ่มก่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันเหมือนเป็นการแบบเผยไตว่าเราเล่น obelisk นะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามองอีกแง่หนึ่งเขาจะคิดว่าเป็นใบที่แบบเอาไว้เพิ่มมือกันแต่เพราะตรงนี้มันเท่ากับทิ้งฟรีใช่ปะล่ะ ทิ้งปุ๊บได้มือคืนแล้วก็ทิ้งใหม่อะไรอย่างนี้ก็พอได้ละมั้ง แล้วก็ไปต่อครับ โซนิตี้แม็ก รีมูฟ search obelisk ขึ้นมือ เป็นการปิด chain ด้วยเนาะ ก็ถือว่าดีใช้ได้ จะเป็น obelisk ครับ แล้วก็ฮอลัสนะ เซตโล่ง แล้วก็จั่วโห hand trap hand trap ที่เราไปเวเลอร์นะ แต่ว่า เวเลอร์มันก็พอใช้ได้อยู่มั้งสมัยนี้ ตัวนี้ไปต่อครับ เอฟเฟกต์ลงเลย ทิ้ง obelisk ครับ มันมาฟรีนะ ก็ทิ้งลงไปเลย โม่ครับ โม่เป็นตัวนก แล้วก็สเปรย์ ตัวนี้ฝั่งข้ามโยนเป็นเมาชามี่นะ ไอ้นี่มันสเปรย์จาก deck กับเอ็กต้าใช่ไหม ตรงนี้เต็มที่เราก็สเปรย์จากเอ็กต้าแค่ทีเดียวครับ เพราะไอ้นี่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ สเปรย์ครับ โห ไอ้หมอนี่ มือมันถือแต่ของอย่างนี้ไงเนี่ย แม็กซี มาชามี่2แบบนะ ถ้าเกิด resolve หมดนี้โจกันหัวบวมเลยนะ ไอ้นี่ทำอะไรได้นะ มันดูไม่ค่อยเก่งว่ะจำไม่ได้เหมือนกันนะ ทุกครั้งที่ฝั่งข้ามสเปรย์ monster จากมือ ก็จั่วหนึ่ง เราไม่สเปรย์ไปเราสเปรย์จากหลุมนะ ไอ้นี่มันน่าจะแค่จากมือป่ะกับ normal หรือสเปรย์อะไรอย่างนี้ เพราะงั้นไม่เกี่ยวกับเรานะ เต็มที่ก็โดนแค่ใบเดียว เราไปต่อครับ เป็น 68 นะ แล้วก็เอฟเฟกต์68 ครับ ถอด1ไส้ทั้ง2ฝ่ายห้ามชุบจนถึง turn หน้า เสร็จปุ๊บเราผ่านเลยครับ เดี๋ยวตาหน้าค่อยสู้ต่อ พอเราเริ่มก่อนเราทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ก็ตรงนี้น่าจะปลอดภัยประมาณนึงแหละ เพราะว่าถ้าเกิดไอเนี่ย ถ้าเกิดแบบว่า monster ตัวอื่นเราถูกทำลายก่อนเนี่ย หรือว่าการ์ดอื่นถูกทำลายครับ เราจะชี้ ไอฮอลรถใช่แบบฮอลลัสทุกตัวเนี่ย จะไม่เป็นเป้าโจมตีครับ และไม่ถูกทำลายด้วย เอฟเฟกต์การ์ดป่ะ แต่ไม่สามารถโดนเล็งเป้าได้นะ ก็น่าจะพอแบบรับ damage ได้ประมาณหนึ่ง พันเลย เม็ดหนึ่งครับ อ่ะ ก็อย่างว่านะ ฝั่งข้ามให้เราเริ่มก่อนครับ มันก็มีอยู่ไม่กี่ deck หรอกสมัยเนี้ย เป็นเทนไปครับ และช่วงนี้รู้สึกว่า แต่ว่านี่มันก็ 5-6 วันแล้วป่ะ มันไม่น่าจะเป็นช่วงต้นๆของการไต่ rank นะ เทนไปกับบูอายอ่ะเยอะมากๆนะครับ เยอะแบบเยอะอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลย เดี๋ยวเขาเล่นกันแค่นี้แล้วก็ไม่รู้ ตัวนี้ลงเป็นไพด้าครับ ไพด้าก็ถือว่าดีนะที่เมื่อกี้โจเวเลอร์มาใช่ก็เพิ่งด่าไปเมื่อกี้นะ แต่ว่าจั่วปุ๊บก็ได้ใช้เลยก็ถือว่าดีมากๆ โยเลย ในเกมไปก่อน แล้วก็รีโซครับ แล้วก็ battle เลยนะ โหเลยจะเชื่อ เทนไปนี่มันเหลือ1แน่ปะเนี่ยโหรอบนั้นก็เจอใช่ป่ะ รอบนี้ก็เจอแล้วโจมือแรกกับเน้นๆเลยนะ แต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดเขาชุบมอนไม่ได้ครับ ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีแค่ชุนด้าตัวเดียวที่เป็น tuner ใช่ไหม วิธีเล่นมันก็จะชุบเป็นแบบไบเดนใช่ไหมไบเดนชุบ แต่ชุบไม่ได้ปุ๊บมันก็จบแค่นั้นแหละ ไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวตาหน้าเราเอาคืน search เป็นชุนด้า แล้วก็ชุนด้าครับสเปรย์นะ แล้วก็ตีต่อครับ เอฟเฟกของชุนด้าก็จะสเปรย์เพื่อนมา1ตัวใช่ไหม ตรงนี้เป็นฟาด้าก็ไม่มีความหมายนะ เพราะฟาด้ามันชุบเพื่อนใช่ไหม เราห้ามชุบนะ เพราะงั้นสบาย ตัวฝากข้ามตีครับ เราใช้โลงครับ ส่งไปก่อนตัวนึงนะ เขาจะมีนอนจูนน้อยๆ เพราะจริงเราก็ไม่แน่เหมือนกันนะ แบบจังหวะนี้แบบอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ เอาชัวร์ไว้ก่อน สเปรย์ครับเป็นไพด้าครับ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอาจจะเพราะเขารู้ว่าฟาด้าไอ้มังกรเขียวอ่ะมีหยกอ่ะออกมาปุ๊บก็ไม่ได้อะไร เพราะงั้นก็เลยออกเป็น ไพด้ามั้ง แต่ว่าไม่น่ามีความหมายอะไรกับเรานะ ก็ตีมาครับ ไม่มีอะไรอยู่แล้ว แล้วก็เอฟเฟกต์ซังซิงโค ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็นไบเดนก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอ้ไม่ใช่ไบเดนนะ เป็น Black Rose Dragon ครับ Black Rose Dragon ก็ระเบิดบอร์ดใช่ไหม แต่ว่าไอคนนี้มามีโลงอยู่ครับ monster ฮอลัสไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกที่ไม่ได้เล็งเป้าครับ พองาน Black Rose ระเบิดไม่ได้นะ แล้วก็ไอ69ครับ68 4 69เลยล่ะ 68 ก็ถอด1ไส้ครับ จนจบ turn ฝั่งข้ามไม่ถูกทำลายด้วยการเอฟเฟกครับ เพราะงั้นต่อให้ Black Rose ระเบิดปุ๊บเนี่ย เราก็ถูกทำลายแค่2ใบครับ แล้วเรามีไม้สำรองอยู่ครับ เต็มไม้เต็มมือนะ ยังไงสบายๆ Black Rose ระเบิดครับ ก็ช่างหัวมาครับ ไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว แล้วกราฟิกก็ active ไปอย่างนั้นแหละ ก็กดไปให้มันคุ้มๆผ่านเลยครับ เข้า turn ปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ยำนะเละเทะ เพราะตอนนี้เราฟาร์มของไว้ครบแล้วใช่ไหม เรามีลิงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยวค่อยทิ้งมือ แล้วก็ไอ้นี่เอาก็ได้ สบายๆ ยังไงหมดอยู่แล้ว 8,000 เดี๋ยวต้องตีแรงนะ โคตรจ่วยด้วย มีแต่ field เต็มไม้เต็มมือหมด แต่ว่านี่ที่บอกครับ ว่าตอนเล่นอ่ะลืมไปนะว่า list เนี้ยไอ้ field มันใส่มาแค่2ใบนะ กาโมเรโบบิท แล้วก็งงนิดนึงครับว่าทำไมมันใช้ไม่ได้วะ แต่ว่าพอนึกแป๊บนึงก็อ๋อใส่มา2ใบ ไม่เป็นไรครับ เราใช้เป็นลงก็ได้ แล้วก็ลงครับ ทิ้งมือ เรียบร้อย ก็นับว่า 68 นี่ก็ช่วยเราไปได้อีกรอบนะ 68 นี่แบบสุดยอดจริงๆนะ ใช้งานได้ดีแบบดีสุดๆไปเลย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะ เดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับ ตอนนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนนะครับ น่าจะเป็นแบบ deck มนุษย์ปกติและเหมือนเมื่อตะกี้นะ ตรงนี้มือแรกครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะมีเป็น hand trap แค่แม็กซี่ไปเดียวค่ะ แล้วแม็กซี่มันแบบโอกาส resolve มันน้อยค่ะ แต่ว่าพอเข้า turn เราปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดไม่โดนหนักจนเกินไปอะครับ ก็ยังพอเล่นได้นะ เพราะมีพวกนี้อยู่ใช่ไหม ก็ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ โหวิเชตนะครับ เปิดด้วยบูไอนะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้ใช่ไหม แบบว่าวันสองวันนี้เจอแต่บูไอกับไอเทนไปอะเยอะมากๆนะ เยอะจนผิดปกติเลย ตรงนี้เปิดเป็นวิเชตครับ ไม่มีอะไรครับ เราก็นั่งดูแบบเหงาๆนะ โหทิ้งนี่ด้วย ไอ้นี่โคตรคุ้มเลยนะ เพราะเหมือนว่าเอฟเฟกของใครสักคนนะ มันจะเอาแบบมาเซตจากในหลุมได้ด้วยอ่ะ โอ้ search เป็นรอด้วยครับ อันนี้ค่อนข้างแปลกนะ ปกติเขาจะ search เป็น อย่างอื่นหรือเปล่าจำไม่ได้ หรือว่า search ไปนี้ถูกแล้วช่างมันแล้วกัน แล้วก็ search เป็น tuner ด้วย ก็ search เป็นเสกครับ เสกมันก็ทิ้งใช่ไหม ทิ้งแล้วก็ชี้ monster อ๋อ นี่ไม่น่าจะเกี่ยวนะ น่าจะ summon ลงมาค่ะ summon ปุ๊บแล้วก็ search tuner แล้วค่อยลิงก์ต่อเลยก็ว่าไป เดี๋ยวตรงนี้รอเขา summon ครับ เดี๋ยวค่อยว่าต่อนะ แล้วก็ตรงนี้ฝั่งข้ามใช้เป็นเอฟเฟกของเมเดนนะ สามารถทิ้งใบนี้จากมือ แล้วก็เอาทูไลครับจากมือ deck หรือหลุมอันนี้คนนี้แหละ เอามาแปะจากหลุมเรื่อยๆนะแบบเก่งมากๆเลย ถ้าไม่ดีดีโคอ่ะโฉบแผ่นป้ายทิ้งน่าชนะเลยเนาะ ออกมาเป็นทูไลครับแผ่นป้ายนะ แล้วก็โกเทคเลย เอากับดักมาเซ็ต โห ไอหมอนี่ไม่เหมือนคนเมื่อวานนะ ไอหมอนี่มาแนวรอบคอบครับ เน้นแบบระเบิดบอร์ดนะ control แล้วก็ลงเป็นเสกครับเสกก็จะ search ใช่ไหมตรงนี้เรามีแม็กซี่ครับเดี๋ยวเราปาเลยเพราะว่าอย่างเขา search สำเร็จแน่ๆครับแล้วเขาถ้าเขาจะเล่นต่อเขาต้องลิงก์เป็นบูไอตัวเล็กแล้วก็เล่นนู่นนี่นั่นใช่ไหมเพราะงั้นแม็กซี่จังหวะนี้แหละดีสุดละ ถ้าติดก็ดีนะเขาอาจจะเกรงใจแม็กซี่เรานิดนึง resolve ด้วยสบายละ เพราะถ้าเกิดเขาตั้งแบบเป็น full board มาถ้าเกิดเราจั่วได้สัก 2-3 ใบเงี้ยหาลงมาเพิ่มเพื่อเอาไว้แบบบังคับให้เขาใช้กับดักยิงเงี้ยน่าจะพอได้อยู่นะ ตัวนี้ก็ search เป็นเวเลอร์ด้วยก็เรามีชีนิ้วครับไม่มีปัญหาอยู่ละ โหไพไม้นะ อันนี้ค่อนข้างแปลกประหลาดนะเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดมีลอดี้โรสเนี้ยแปะปุ๊บแล้ว search เป็นเบริลครับแล้ว summon เบริลมาแทนไอคนนี้คิดว่าน่าจะมีผลมากกว่านะ ไอ search เป็นเบริลครับ แต่ว่า summon ไม่ได้แล้วเพราะเสีย summon ไปแล้ว และฝั่งข้ามไปต่อครับใช้เป็นรอนะก็สั่งสเปรย์บูไอนะเพราะว่าตรงนี้คิดว่าฝั่งข้ามไม่น่ามีบูไอครับต้องเรียกบูไอมาหนึ่งตัวจะแบบบังคับเรียกเพื่อที่จะ active กับดักใบนี้มาทำลายการ์ดได้สเปรย์เป็นบูไอไว้ดากอนจาก deck เนาะใช่ไหมจาก deck โหจั่วอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะทำให้เรากลายแบบมี field 2ใบฮะแบบแปะ field ปุ๊บแล้วฝั่งข้ามบ้าจี้อย่างเงี้ยใช้ไอ้กับดักระเบิดมอนครับระเบิดปุ๊บก็น่าจะพอได้อยู่ปัญหาคือใบนี้นะอะไรก็ไม่รู้ จั่วครับ โอ้โหนี่อันนี้ถือว่าดีมากๆนะทีเด็ดเลยต่อให้ไอเนี่ยครับอย่างแย่สุด2ใบนี้เป็นใบที่ทำลายการ์ดเราได้ครับเรามี3ใบนะในการสู้ครับเพราะว่าตรงนี้น่าจะพอได้อยู่เดี๋ยวค่อยๆไปนะ ขั้นแรกครับใช้ทิ้ง search ลงไปเลย ทิ้งคู่ตัวนกครับ search เป็นลงขึ้นมา แล้วก็จั่วโหแต่ว่าจังหวะนี้ถือว่าพอใช้ได้นะไม่รู้เป็นโรคอะไรมันชอบจั่วอย่างนี้แต่ว่าบางจังหวะจั่วอย่างนี้ก็กลายเป็นดีเหมือนกันนะเพราะว่าตรงนี้เราต้องฝ่าประมาณ 2-3 ทีใช่ปะล่ะถ้าเรามีลงเยอะๆเนี่ยแล้วเรามีแบบมอนในหลุมมากพอแล้วเนี่ยขอแค่ลงเราแปะได้สักอันเนี่ยเราก็พอจะสู้ต่อได้ใช่ปะล่ะ ตรงนี้เรา search ลงเขาเห็นแล้วครับเราก็แปะลงไปโง่ๆนี่แหละบังคับทำลายเลย โอ้เป็นดิวบีมนะโจทย์ดิวบีมขึ้นมาปกติเขาใส่ใบเดียวป่ะก็ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็แปลว่า เขาจะถือดิวบีมอยู่แล้วฮะก็เลยไม่ได้ลงเบริลนะเพราะลงเบริลปุ๊บมันก็ search อย่างอื่นไม่ได้ป่ะ search ได้ก็เป็นเต็มที่ก็เป็นอีกใบที่แบบสั่งสเปรย์มอนใบนึงก็ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตัวดิวบีมครับก็ช่างมันนะเพราะเราจั่วลงมาเยอะมากๆนะ โชว์เป็นเบริลครับ ในเกตแล้วก็รีมูฟ คือ สะเทือนใจ ไม่เป็นไร เรามีไม้2ต่อครับแปะเป็น field เลย แล้วก็ตามคาดนะครับเขาก็เปิดนี่ปุ๊บแล้วก็ทำลายใช่ไหมแล้วก็เรามีไม้3ครับอย่างแย่ที่สุดอย่างที่บอกเมื่อกี้เรามีไม้4ด้วย ดีโซครับโดนระเบิดก็ช่างผมมันนะเพราะนี่มันแบบเป็นการล่อทั้งหมดอยู่แล้ว ทีนี้ของจริงครับแปะลงครับแปะลงเสร็จปุ๊บชุบมอน จริงๆตรงนี้ผิดนิดนึงนะต้องทิ้งลิงก่อนใช่พอชุบลิงปุ๊บถ้าเขาทำลายลงปุ๊บเนี่ยลิงได้เก็บลงมาเลยแต่ตรงนี้ฝั่งข้ามไม่น่าจะมีอะไรป่ะเต็มที่ก็อุซากิอุซากิเรามีเป็นชีนิวใช่ไหมอีกใบหนึ่งเป็นเวเลอร์ที่เสริมเมื่อกี้ครับยังไงเราชัวร์อยู่ละ ไปต่อครับลง ทิ้งลิงเลย แล้วก็โม่เป็นธนูครับตัวนี้เราตีด้วยฮอรัสนี่แหละ obelisk ไม่ต้องเล่นแล้วมันไม่ขึ้นมาครบคู่ก็ไม่ได้เล่นก็เท่านี้ก็เพียงพอที่จะสู้แล้วตรงนี้เราลุยต่อครับ battle เลยครับไอ้นี่ตั้งตีนะศูนย์ครับเราไอตัวธนูแหละตีเข้าไปเลยอันนี้ฝั่งข้ามอาจจะพลาดนิดหน่อยนะเพราะว่าจริงๆก่อนเราเข้า battle phase เนี่ยถ้าฝั่งข้ามใช้เวเลอร์บนมือเนี่ยใบคนเนี้ยฝั่งข้ามจะเจ็บน้อยลงน่าจะประมาณนึงเลย ตีเลย แล้วก็ไปต่อครับเอาตัวอ่อนครับตีบูอายนะเอฟเฟกต์ลงครับส่งลงหลุมไปเลย ทีนี้ battle ครับฝั่งข้ามใช้เป็นทูไลครับก็ชุบบูอายใช่ไหม เรามีชีนิวครับเราก็วัดดวงเลยครับอ๋อไม่ต้องวัดสิเพราะว่าเมื่อกี้มันชัดอยู่แล้วค่ะเขามีเวเลอร์กับไอเบริลใช่เรารีมูฟบูไอหลุมทิ้งสบายแล้วเพราะว่าไอ้นี่มาชุบได้แค่บูไอไวดากอนนะแล้วเขามีแค่ตัวเดียวครับเรารีมูฟทิ้งปุ๊บเราก็ตีเข้า life สบายๆยังไงก็จบนะถ้าเกิดไม่จบจริงๆปุ๊บเราก็ ทำไปไอเดีย68 68น่าจะได้นะ68ปุ๊บแล้วก็ negate เวทมายืนคู่กันน่าจะพอสู้ได้อยู่ ชี้นี้ครับชี้ทิ้งไปเลย ทีนี้ก็ทางสะดวกครับเราก็ลุยต่อนะเพราะไอเซตนี้มันแรงมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ตัวใหญ่ครับปิดท้าย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck บูอายเนาะก็เดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ของ deck บูอายเมื่อกี้ครับก็เป็นบูอายไพไม้นะตามสมัยนิยมครับโอ้นี่แบบพวกนี้มันรวยทุกคนนะเดอร์นัทเพิร์ส3ใบนะและ deck เขาจัดมาค่อนข้างโอเคด้วยกลายไปว่าอาจจะโชคดีที่ฝั่งข้ามเริ่มก่อนปุ๊บอย่างแล้วแม็กซี่มัน resolve เนี่ยถ้าเกิดแม็กซี่ไม่ resolve อ่ะน่าจะงานหยาบนะเพราะฝั่งข้ามของค่อนข้างครบประมาณนึงเลยก็ main deck ครับใบแรกเป็นบูอายครับ2ใบนะเป็นเวเลอร์ครับเซด เมเดนแม็กซี่อุซากิอุระระเบริลครับแล้วก็เป็นพัดเก่า วิเชตอันนี้เป็นเวทชุบนะเวทสเปรย์สิไม่ใช่ชุบ อันนี้ก็เป็นฟิล ลอดี้โรสครับ3เลยชีนิวดิวบีมแล้วก็เป็นอิมเปอร์ครับตัววินาเพิร์ส3ใบอันนี้กับดักระเบิดการ์ดนะแล้วก็แผ่นป้ายครับเอ็กต้าก็เป็นบูไอคิดว่าน่าจะเหมือนกันหมดนะเท่าที่เจอมาหลายๆคนเนี้ย main deck ส่วนใหญ่ก็สัก 80-90% เลยจะเหมือนกันหมดเลยนะแบบเป็นเซตนี้หมดเลยนะก็น่าจะ เล่นเหมือนกันมานั่นแหละก็เอาว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck บูไอวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอาแล้วนี้ก็แถมด้วยเผื่อมีใครสงสัยนะแบบว่าเอาแต่ตาชนะมาหรือเปล่านะเมื่อกี้2ตานี้นะแล้วก็อย่างที่โชว์ไปครับ win rate มันก็ถือว่าดีใช้ได้ประมาณนึงนะสำหรับ deck ประมาณนี้นะก็เอาไปว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ